อย่าบอกนะว่าผมได้การ์ดลายเซ็นน่ะ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วผมสแตม Power Rangers Talk นะฮะกับการ unbox สัญจรนะครับ ไม่คิดนะฮะว่าจะได้ unbox สัญจรเร็วขนาดนี้นะฮะเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะมากไม่มีเวลาอยู่เฉยๆเลย นะครับ ถ้าเกิดดูหน้าปกเลยก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่าเราจะ unbox อะไรนะฮะสิ่งนี้นั่นเองนะครับเป็น การ์ดอุลตร้าแมนนั่นเองนะฮะมาจาก Shopee นะครับผม Shopee มีขายใครสนใจก็ไปลอง สั่งดูได้นะฮะก็อยู่ใน ร้านของอนิเมะรันนะฮะก็ไปลองดูได้เนาะ มันยังไม่ขายตามร้านทั่วไปมั้งนะคิดว่ายังไม่เห็นนะทุกครั้งที่พยายามเข้าเซเว่นก็จะเป็นพยายามมองนะฮะว่ามันมีหรือยัง ซึ่งยังไม่มีผมก็เลยสั่งมานะครับ แบบนี้ unbox ได้ด้วยแล้วก็ทางร้านก็บอกว่าเขียนไว้นะฮะว่า กรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุนะฮะก็เลยอ่ะให้อ่ะเปิดก็ถ่าย unbox พอดีเลยนะครับ มาดูซิผมสั่งไป1แพ็คนะฮะ ในนั้นก็จะประกอบไปด้วย การ์ด กันรอยเฉยๆนะครับ นี่ แบบนี้นะฮะ มาเป็นกล่องแบบนี้นะครับผมบรรจุ 12 กล่อง กล่องสวยดีนะฮะ นี่เป็นอย่างนี้นะครับผม ด้านหน้า ด้านข้างเป็นเซเว่นด้านนี้เป็นทาโร่นะฮะ ข้างบนเป็นใคร ข้างบนเป็นพี่แมน อันนี้พี่แมนเหมือนกัน ตูดไม่มีอะไรนะครับ ข้างหลังเนี่ยเขียนไว้นะฮะ ขนมซีเรียลวานิลาบอล นะครับผม โอ้ มีครีมเทียมด้วย ไม่เป็นไร เราเน้นเอาของขนมเราไม่ต้องกินก็ได้ นะฮะ มาเดี๋ยวมาดูซิแกะยังไงเนี่ย ใส่อันนี้ไว้ มีก็เทปแปะไว้นะฮะ กรีดก่อน โอเค เปิดแล้วนะฮะ นี่ข้างในเป็นกล่องแบบนี้สวยงามมีติ๊กเกอร์ด้วย นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแกะ โอ้กล่องสวยใช้ได้เลยนะฮะ เหมือนกันไหม นี่กล่องแบบนี้ ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่หรอกที่ผมชอบคือข้างหลัง สวยมาก น่ารักอ่ะ นะฮะ โอเคมันเหมือนกันทุกกล่องนะครับผมหน้าตากล่องเกิ่งเหมือนกันหมดเลย นะฮะ มี 12 กล่องนะ เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะว่าแต่ละกล่องเนี่ยมันมีการ์ดโชว์เลยไหม ถ้ามันมีการ์ดโชว์เลยก็เดี๋ยวแกะเลย แต่ถ้าเกิดมันเป็นซองข้างในอีกทีนึงก็เดี๋ยวเรา แกะอันนี้ให้หมดแล้วเดี๋ยวค่อยมาโชว์การ์ดละกันเนาะ นะครับอ๋อโอเค ในกล่องมันมางี้ นี่เป็นการ์ด2ใบนะฮะในนี้เขียนว่า2ใบตอนนี้เป็นขนมนะครับเดี๋ยว ดูหน้าตาขนมดิ โอเคขนมครับขนมปกติแหละนะฮะ ชิม ก็อร่อยดีครับหวานๆเหมือนครั้งก่อนนั่นแหละแต่ว่า ช่วงนี้ลดครีมเทียมนะฮะเพราะว่า มัน มีทานอยู่ นะฮะก็เว้นๆไปก่อนโอเคงั้นเดี๋ยวเราแกะอันนี้ให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนะครับ โอเคแกะครบแล้ว12ซองนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะ รวดเดียวไปเลย อ๋อรุ่นนี้มันไม่ต้องไว้รุ่นนี้ไม่ต้องตัดนะฮะรุ่นนี้เขามีตัวฉีกข้างๆให้ในนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเค12ซองครบนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะเลยให้ดูพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะจะได้สนุกสนุกหน่อย นะครับผม มาดูกัน ตึ๊ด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 โอ้ ฟอย ได้80นะฮะฟอย นี่เป็นการ์ด โอ้อุลตร้าแมน80เจอกับ บัตตันนั่นเองนะฮะโซ่ฟอยใบแล้วก็ฟอยเลย ใบนี้ล่ะว่าใบนี้ก็ฟอย ได้อุลตร้าแมนเอสนะฮะ แล้วมันฟอยทุกใบวะ ไม่รู้แหละแต่สวยดีหุย น่าเก็บ น่าเก็บน่าเก็บ ถ้าลงเซเว่นธรรมดาทั่วไปก็น่าซื้อนะเพราะว่ามันสวยดีอะแล้วใครเป็นแฟนพวก ยุคเจ็ดพี่น้องอุลตร้าอย่างเงี้ย ก็ไม่น่าพลาดนะฮะ เจ็ดพี่น้องอุลตร้ามันรวม มันเจ็ดพี่น้องอุลตร้าหรือห้าหรือว่าห้าพี่น้องอุลตร้าวะ มีแมน เซเว่น ไม่เป็นไรนึกไม่ออกช่างมันเถอะนะฮะ นี่มาตื้อโอเคอันนี้ธรรมดาอ้าว โอ้นี่ฟอย เอ๊ะ ทำไมมีอันนี้ด้วย อย่าบอกนะว่าผมได้การ์ดลายเซ็นน่ะ เย้จริงเหรอได้การ์ดลายเซ็นเหรอ โอ้ เดี๋ยวต้องไปถามในกลุ่มนะฮะว่า มันมีคนได้การ์ดอย่างนี้เยอะหรือเปล่าโคตรเจ๋ง ส่วนอันนี้จะเป็น80นะฮะ กับยูเรีย นะครับผมโอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เด็ดเลยยื้อเด็ดเลย มาดูต่อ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 นะฮะป๊าบเฮ้ยโอ้โหดีอีกแล้วสวยเลยโอ้โหทำไมการ์ดรุ่นนี้มันดีกว่าการ์ด มดแดงเซนไตวะเซนไตเราซื้อเปล่าวะมันมีแต่หุ่นยนต์เนาะ อุลตร้าแมนแจ็คอะคือเห็นนะฟอยครับ โอเคเมื่อกี้ลูกน้องโทรมานะฮะก็อีกใบหนึ่งเป็นการ์ด80ก็ยูเรียแบบฟอย ของดีมากเลยอ่ะของดีมากเลยนะฮะ โอ้ มาดูต่อดีกว่านะครับ นี่ได้ใครได้ใคร อันนี้พี่แม่ ไม่ใช่พี่แม่ อันนี้อุลตร้าแมนใครเขาเรียกว่าอะไรนะ แจ็คไหม ถ้ามีอุลตร้าแมนนี้ต้องอุลตร้าแมนแจ็คเนาะแจ็คกำลังถีบอยู่ นะฮะเอ้ยฉีบบัตตันกับใครไม่รู้ผมไม่เคยดูอุลตร้าแมนแจ็คนะครับเคยดูแต่พี่แมนคนเดียว เฮ้ยพระเจ้าให้ตายแล้วได้ ทาโร่อีกแล้วอ่ะ โอ้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆให้ตายเถอะ โอ้ ทาโร่ก็เป็นอุลตร้าแมนที่ผมเคยดูเยอะตอนอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเคยดูฟรีทาง ช่อง 9หรือช่องอะไรวะที่เคยมาฉายตอนเด็กๆอ่ะ ผมอยู่ต่างจังหวัดเนาะแล้วก็บ้านผมอยู่ในไม่ได้อยู่ในเมืองผมต้องกลับจากโรงเรียนอ่ะ 3:30มาถึงบ้าน 5 โมงอ่ะจะดูการ์ตูนการ์เตออะไรกับเขาแบบไม่ต้องไปหวังได้ดูอ่ะเกือบจบเรื่องกันทุกทีไม่เคยทันดูตั้งแต่ตอนแรกสักทีนะครับ เคยดูแต่ฮิวโก้ไอ้ที่แบบเป็นแบบโทรวิ่งได้นั่นมันเย็นมันเคยดูอยู่มา ดูดอกเรื่องดูนี้ต่อเดี๋ยวมันจะช้า นะฮะ ว้า คิงโจวันนี้ได้คิงโจฟอยสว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 ย อันนี้ใครอ่ะ80อีกแล้ว เสด็จพี่เซเว่นผมไม่ไหนเอ้ยเสด็จพี่ ถูกแล้วนี่หว่าเซเว่นผมหายไปไหน เสด็จพี่เซเว่น ผมชอบเซเว่นนะเพราะว่ามันดู โหดดีนะฮะ เลโอก็ชอบเลโอจะอยู่ในชุดนี้ไหมมีไหมต้องมีเลโอไหม ต้องมีที่มีอุลตร้าแมนคิงต้องมีเลโอด้วย ว้าว ได้การทองอีกแล้ว รวมใครก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าฟอยอะฟอยทองอะพี่น้องครับ นี่ได้เจ้าแม่ฉากชุบชีวิตเซเว่นใช่ไหม เนาะถ้าจะไม่ผิดได้เป็นชุบชีวิตเซเว่น นะฮะ โอ้มากันจะเกินครึ่งทางแล้วนะฮะมา ต่อ ตืดตืดตืดโอ้เอ็ดคิลเลอร์เจ๋ง เจ๋งเลยแล้วใบนี้ล่ะ โอ้ใบนี้ เนี่ยตอนจบของอุลตร้าแมนเลยนะฮะพี่แมนเจอกับ มังกรอวกาศเซตรอน ดูตอนนี้ช็อกเลยนะฮะใครดูแบบผมดูวิดีโอ นั่งดูแบบอุลตร้าแมนตาย ช็อกเลยหลังจากนั้นก็ตายกันบ่อยๆนะฮะก็ <laughs> ได้ตื่นเต้นแล้วแต่ตอนนั้นเป็นเด็กแบบ อุลตร้าแมนตายแล้วทำไงอะเครียดเลยนะฮะตอนเป็นเด็กก็ดูเครียดเครียดอยู่ นะครับ ผมว่าชุดนี้แม่งดีดีทุกใบเลยมันต้องมีฟอยล์ทุกซองเลยว่ะโคตรเจ๋งเลย นะฮะ ว้าวได้ตัวนี้อีกแล้วเอเลคิงนะฮะฟอยล์ด้วยสวยเจ๊เลยนะฮะอันนี้ไข่ ได้พีเซเว่นทำไมสู้กับสัตว์ประหลาดที่หน้าคล้ายๆกับเซตอนแต่ว่ามันไม่ใช่เซตอน ใครวะ ไม่รู้จักนะฮะ ผมชอบอุลตร้าแมนนะยุคใหม่ๆก็พยายามจะดูอุลตร้าแมนอยู่ล่าสุดดูเบซาไปตอนหนึ่งไอ้ชิแม่งลิงก็ชัดเลยอ่ะแบบอูอุกะอุกะแม่งโซ่ก็แปลกแต่ดูไปดูมาแม่งคล้ายๆหงอคงเว้ย นะฮะแบบใช้กระบวนท่าสู้กับแทงเข่าตีเข่ามันเหมือนลิงเหมือนมวยไทยแบบเหมือนลิงอ่ะเหมือนมนุษย์ถ้ำจริงๆถ้าให้พูดก็แบบ feel เดียวกับ โคดะในอะไรนะ ไดโนชาร์ดอะแบบมนุษย์ถ้ำอะนะฮะโคตรเจ๋งมาดูต่อดูต่อจะหมดแล้ว อ่ะ <laughs> รายการเดิมจะเป็นฟอยล์ นะครับ ตอนนี้ล่ะว้าว สัปหลาเซตตอนฟอย ของดีแล้วทำไมมันไม่มีไอ้นี่ตรงกลาง อ๋อมันไม่มีทุกอันอยู่แล้วมันเป็นจุดโอ้เจ๋ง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  เหลืออีก3ซองนะครับมาดูซิว่าเราจะได้การ์ด เซเว่นเต็มๆไหม นะฮะ ผมอยากได้ลีโอกับเซเว่นเนี่ยผมอยากจะโง่จะโง่โง่จริงๆ พูดว่าได้เลโอก็ได้โอได้โอพร้อมกับเอสตาด้วย อ๋อไม่อันนี้เขายกให้เป็นเอสตา นะฮะก็ เท่โคตรเท่เลย อีตัวอะไรไม่รู้นะฮะแต่ฟอยล์แหละมันฟอยล์ทุกใบเปล่าวะงงแล้วตอนเนี้ย งงเลยอ่ะ มันทำไมมันฟอยล์ทุกซองเลยวะแต่ว่าจะเก่งไม่เก่งจะเด่นไม่เด่นก็อีกเรื่องหนึ่งอะเนาะ มา สองที่สุดกับสองซองสุดท้ายแล้วนะฮะ เล็กซองเดียวนะฮะมาดูกันก่อน อ่ะไอ้อุ้ย เอ๊ะทำไมแล้วใบอื่นมันเป็นไง ใบนี้รูปไปแล้วมันเป็นคลื่นเว้ยมันเป็นคลื่นพลังมันมีสัมผัสนะ ดูใบอื่นสิ ใบอื่นไม่มี ไม่มี เฮ้ยทำไมใบนี้เป็นเงี้ยว้าว อุ้ยคือมันแบบมีหลายแบบมากนะฮะ การ์ดที่ได้มานะ อันนี้ใคร <laughs> บอกอยากได้เลโอได้เลโอแก แต่ว่าไม่ได้การ์ดตัวโตๆแบบการ์ดเดี่ยวของเลโอแบบนี้อ่ะนะฮะมัน ไม่สวยอ่ะ แปลกดี ตัวนี้ก็เห็นบ่อยๆนะเวลาโผล่มาในอุลตร้าแมนเนี่ยเอเลี่ยน แมกนาเนี่ย นะครับ ของสุดท้ายแล้วนะฮะมาดูกันจะเป็นใคร ปุ๊บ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 ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 ใครอ่ะ โอ้การ์ดเจ้าพ่อ ตลกภาษาอะไรเนี่ยอย่าบอกเป็นลายเซ็นนะอีกได้2ใบแล้วเว้ย เฮ้ย โคตรเจ๋งแล้วนี่ใคร โดยเฉพาะฟอยเอ้ยโคตรเจ๋งเลยนะฮะเดี๋ยวรวมกองก่อนแล้วเดี๋ยวมาบอกให้ดูว่าผมได้ใครแล้วซ้ำบ้างไม่ซ้ำบ้าง โอเคครับผมเรียงเสร็จแล้วนะฮะผมจะได้การ์ดทั้งหมด24ใบเนาะเดี๋ยวจะดูทีละใบแล้วกันนะสำหรับคนที่ดูเมื่อกี้ไม่ทันนะฮะ ใบแรกเป็นเซเว่นนะฮะเป็น N5 ใบที่2ก็เป็น แจ็คนะฮะ เป็น N7 อันที่3เป็น N17 เนี่ยเป็นเลโอนะครับผม N19 เป็น80นะฮะ N24 เป็น80กับยูเรียนะครับผมแล้วก็ อ้าว อ๋อโอเคซีรีส์ N จบแล้วนะฮะเป็นซีรีส์ R ต่อซีรีส์ R 2เนี่ยจะเป็น อุลตร้าแมนกับเซตรอนนะฮะแล้วก็เป็นเหมือนกับการ์ด R เมื่อกี้นะฮะแต่เป็นซีรีส์N เมื่อกี้แต่เป็นซีรีส์ R แทนนะครับผมเป็นเซเว่น นะฮะแล้วก็เป็น80กับ บัตตัน แล้วก็เหมือนเดิมเลยแต่เป็นการ์ดฟอยล์แทนเป็น R นะฮะเหมือนการ์ดเมื่อกี้เลยเป็น80กับยูเรีย แล้วก็เป็นการ์ดแอสตาคู่กับเลโอนะครับ แล้วเป็นการ์ดเจ้าพ่อ นะฮะการ์ดเจ้าแม่ การ์ด อุลตร้าแมนเอสนะฮะ แล้วก็จบแล้วนะฮะกับซีรีส์ R คราวนี้มาดูซีรีส์ SR บ้าง ใบแรกเป็นทาโร่นะฮะมีลายเซ็นด้วยไม่รู้ลายเซ็นใครนะครับผมเจ๋งมาก ต่อมาก็เป็นเจ้าพ่อนะฮะพร้อมลายเซ็นด้วยนะฮะโคตรเจ๋ง ต่อมาก็เป็นอุลตร้าแมนแจ็คนะฮะ เนี่ยอันนี้ผมงงตรงเนี้ยผมรูปไปมันไม่มีอะไรเว้ย เนี่ยรูปไปเป็นทาโร่นะฮะ ไม่มีลายเซ็น เป็นรวมสัตว์ประหลาดไม่มีอะไรมีนูนตรงนี้ อันอื่นนูนไหมอันอื่นไม่มีนูนด้วยนะ ใช่อันอื่นไม่นูนนูนตรงชื่ออย่างเดียว อันนี้ก็นูนตรงปั๊มนะฮะนิดหนึ่ง แล้วก็มีเซตรอนนะฮะ มีคิงโจนะฮะ มีเอเลคิงนะครับผม แต่อันเนี้ยรูปไปแล้วมันแบบ เอ้า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ใบนี้ไม่ใช่ ใบนี้รูปไปแล้วแบบมันมีผิวสัมผัสตรงนี้อะ ตรงชื่อเหรอ เนี่ยตรงนี้มันมีด้วยเว้ย ถ้าอันอื่นมันไม่มีไง แต่อันนี้มันมีตรงร่องพวกนี้นะฮะ แปลกดี นะครับผม แล้วสุดท้ายก็เป็นตัวเนี้ยไม่รู้เรื่องอะไร นะครับผมก็เรียกว่า จบแล้วนะฮะกับซีรีส์การแกะการ์ดอุลตร้าแมนทั้ง 24 ใบนะครับผมใครสนใจก็ไปสั่งใน Shopee ได้นะฮะร้านอนิเมะรันนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ คิดอยู่ว่าจะทำเรื่องเล่านอกมอร์ฟินกริดเหมือนกันเป็นเกี่ยวกับเล่า อุลตร้าแมนที่ดูหรืออะไรพวกนี้คือไม่ได้มาเป็น main หลักของช่องหรอกแค่แบบผมดูมาผมคิดยังไงอยากจะมาเล่าสั้นๆนะฮะอาจจะไปทำแบบ ตอนไม่กี่นาทีเอาไว้ทำเรานิดๆหน่อยๆวันที่ว่างๆหรือว่า เบื่อกับ Power Ranger ก็จะมีพวกนี้แทรกมานิดนึงละกันเนาะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้แล้วก็อยากให้ทำบ่อยๆก็ คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์แจ้งกันได้นะครับ ไว้เราจะหาโอกาสหาอะไรพวกนี้มาแกะใหม่อาจจะเป็นการ์ดต่างประเทศก็ได้ ผมหาการ์ด Power Ranger รุ่นใหม่ๆมันบอกการ์ด Power Ranger เลยเว้ยผมอยากแกะมากแต่มันไม่มี นะฮะก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ก็เลยต้องหาการ์ดอื่นมาแกะไปก่อนนะครับ ก็รอให้สักวันหนึ่งเขาทำการ์ด Power Ranger กลับมาให้แกะอีกครั้งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้เราเป็นกำลังใจกันได้นะครับสำหรับวันนี้ Power Ranger Talk Talk ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.